นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนอาจารย์หมู
โอ้ยหิวจังเลย หิวมากเลยโอ้โอ้ ว้าวเจอแล้วเจอแล้วเงอแอปเปิลแอปเปิลว้าวโชคดีแล้วเรา โอ้ งาม เกอเกอเกอ
อิ่มแล้ว
อดเลยหมด <laughs> เราเนอะเราอ้วนอุ้ยอายอย่างนี้จะกินอะไรก็แย่งไม่ทันเขาสักทีหนึ่ง
เฮ้ย ดูทำให้หมูป่าเพื่อนรักเอ๋ยนี่เป็นอะไรไปแล้วทำไมถึงได้มานั่งเป่าปี่ร้องไห้รำพึงรำพันอยู่ตรงนี้ได้ล่ะฮะ เสียใจอะไรนักหนา
สุนัขจิ้งจอกฉันน่ะไม่อยากเกิดเป็นหมูแล้วล่ะอ้วนก็อ้วนอุ้ยอ้ายเองต่างหากอ่ะจะหาอะไรกินก็ไม่เหมือนสัตว์อื่นเขา
จ๊ะ โอ้จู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 เอางี้เอางี้นะนายทำตามแผนที่ฉันบอกแล้วกันนะ
อ่ะ
ฉันรับรองเลยว่านายกับฉันมีอาหารเพียบเลย
ฮะจริงเหรองั้นนายรีบบอกแผนการของนายมาเลยสิ
อ่ะดันแหละนี่นะอย่างนี้นะนายทำแบบนี้นะ แล้วอย่างนั้นนะ
เมื่อตกลงอุบายกับหมูป่าแล้วสุนัขจิ้งจอกก็เริ่มทำตามแผนที่ได้วางไว้ทันที
ใช่ไหมเข้าใจนะ แล้ว
โดยไปบอกกับสัตว์ต่างๆว่าเวลานี้หมูป่าได้กลายเป็นหมูวิเศษอย่างรู้สารพัด
อย่าง แล้วก็อย่าง นะอย่างนี้นะใช่นะ
และกำลังนำวิชาป้องกันภัยถ่ายทอดแก่สัตว์ต่างๆในป่าอีกด้วย
ใช่ไหมใช่ไหมเข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจ
นี่จริงๆนะนี่เนี่ยตรงนั้นเลยนะเป็นแบบนี้แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบนั้นแล้วตรงนั้นมันไม่ใช่แต่ว่าตรงนี้มันใช่ฉันก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันต้องเป็น
ฮะ
จะงงไหม
อย่างนั้นนะต้องเชื่อฉันนะ ไม่อยากงงเลยนี่ฉันเห็นมากับตาเลยนะพูดแล้วว่าขนลุกไม่หายเลย วันนั้นนะฟังนะไฟป่าไหม้ลามเลยล่ะฉันนะวิ่งหนีสุดชีวิตเลยทันใดนั้นเองหมูป่านะก็มาจากไหนก็ไม่รู้จู่ๆก็เข้ามาขวางฉันไว้แล้วก็ยกเท้าหน้าขึ้นมาห้ามไฟไว้แบบนี้แบบนี้เลยอย่างนี้เลยทีเดียว
โยโย่ โฮ
โอ้โห
โอ้โหได้เลยใช่แล้วเก่งมากด้วย
หมูป่าเก่งจังเลย
ใช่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 นะแล้วหมูป่านะเขาจะถ่ายทอดวิชาป้องกันภัยเมื่อไหร่ล่ะฉันจะได้ไปเรียนด้วยไง
อ๋อได้เลยได้เลยค่าเรียนก็ไม่ต้องมีอะไรมากหรอกนะ
อืม
ก็แค่อาหารติดไม้ติดมือไปด้วยก็เท่านั้นนะเอาละนะนะเดี๋ยวตอนเนี้ยพวกเธอจะเรียกหมูป่าเฉยๆไม่ได้แล้วนะต้องเรียกว่าอาจารย์หมูรู้ไหม
อ๋อดีนี่ อ๋อเหรออาจารย์หมูเหรอ
อาจารย์หมูอ่ะ
อาจารย์หมู
โง่มาเลยนะนักเรียนมา
หมูป่าและสุนัขจิ้งจอก
งับ
ต่างก็มีอาหารกินอย่างอุดมสมบูรณ์โดยไม่ต้องไปหาให้เหนื่อยดังเช่นแต่ก่อน
ไม่
เอาละนี่ นักเรียนนักเรียนรู้ไหมเจ้านี่อะไรฮะ
อืม อืม
นี่ก็คือหลุมดักสัตว์เมื่อสัตว์ตกลงไปก็จะขึ้นมาไม่ได้เข้าใจไหมล่ะนักเรียนฮะเข้าใจปะเข้าใจปะ
อืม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 
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ฉะนั้นวิธีป้องกันภัยก็คือห้ามตกลงไปในหลุมนั่นเด็ดขาดเลยนะเข้าใจมะเข้าใจเปล่าอ่ะ
อืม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 
เข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจดี
อืม
ครับ
มากเลย
อืมอืม
ไอ้โอ้ โอ้ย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 
อ้าว
โอ้ยโอ้ยกมจะเบาโอ้ยโอ้ย
ฮ่าฮ่า
อ้าว
โอ้ย
ฮ่า
โอ้ย
อ้าวอาจารย์หมูแล้วนั่นลงไปทำอะไรในหลุมพรางนั่นล่ะฮะ
อ๋ออ๋อก็อาจารย์สาธิตให้เห็นชัดๆเลยไงว่าวิธีหล่นน่ะเขาหล่นกันยังไงเข้าใจหรือยังล่ะฮะนักเรียน
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โหเยี่ยมเลย ตอนนี้อาจารย์หมูก็สอนวิชาขึ้นจากหลุมให้ด้วยดิครับ
ใช่พวกเราอยากเห็นนะอยากเห็นจังเลย
เออใช่ครับสอนหน่อยครับ
อ๋อได้ไม่เป็นปัญหาเดี๋ยวอาจารย์จะแสดงให้ดูนะ เอาแล้วนะอาจารย์จะกระโดดแล้วนะอ้าวคอยดูนะหนึ่งสองสาม จุ๊บบุย
อ้าวอ้าวอ้าวอาจารย์
นั่นโอ้หล่น
อ้าว
โอ้ยจับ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 
ขึ้นมาเลยอาจารย์
โอ้ย
หล่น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 ด้วย
อ่ะ ว้า
นั่นเอาไงอาจารย์
เหนื่อยเหนื่อยมากเลยโอ้โห
เฮ้อาจารย์นี่มันอะไรกันนะฮะฉันสงสัยแล้วสิขึ้นมาไม่ได้หรือยังไงกันเนี่ย
โอ้ก็เพราะว่าต้องการแสดงให้เห็นไงว่าถ้านักเรียนคนไหนไม่ตั้งใจฝึกฝนมันก็จะลื่นลงมาแบบนี้ยังไงเล่า
โอ้กันเหรอฮะ เฮ้ยแย่แล้วนะโน่นโน่นโน่นดูดิ
จำเป๋จำเตะหน้าจำเป๋จำเตะหลังจำเป๋จำเตะหน้าจำเป๋จำเตะหลังเจอใครละยิงเลยนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยแย่แล้วล่ะแล้วอาจารย์หมูจะทำยังไงล่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ก็ใช้วิชาป้องกันภัยหนีไปเองแหละ
เอองั้นเราไปหลบซ่อนกันก่อนดีกว่านะไปเลยช่วย
สวัสดีจ้ามาสมัครเรียนเหมือนกันเหรอจ้า
โอ้จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อาหารจานเด็ด
สมัครเรียน ไปเถอะหุยเล่หุยหุยเล่หุย
จำเป๋จำเตะหน้าจำเป๋จำเตะหลัง
เราไม่เป็นเหมือนกันนะหุยเล่หุยกันแล้วกันนะง่าไปเลย
จำเป๋จำเตะหน้าจำเป๋จำเตะหลัง
อาจารย์หมู
จานหมู
เป็นหมูหันไปแต่แล้ว เห็นไหมล่ะครับว่าอาจารย์หมูได้รับผลตอบรับยังไงและนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่หลอกลวงเพื่อหวังผลประโยชน์จากผู้อื่นมักจะเดือดร้อนจากสิ่งที่ตัวเองกระทำเสมอจำไว้นะครับน้องๆสวัสดีครับ